คำว่าสั่น สั่นงอกๆ <laughs> เขียนจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับ ช่องพราวอีสาน Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วงคำอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวอีสาน ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของคำอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้อง มื้อนี้เราเสนอคำว่า สั่น สั่นแบบใด <laughs> คำอีสานเรามันสิมีความพิเศษเนาะ ภาษาลาวหรือคำอีสานเรานี่ มันมีคำพิเศษ เพราะว่ามันมีวิเศษหรือสร้อยของมันนี่ล่ะ เฮ็ดให้อาจสิเป็นกริยาวิเศษ หรือคุณศัพท์ หรืออิหยังก็ตาม มันสิเฮ็ดให้อธิบายคำนั้นชัดเจนขึ้น หรือเน้นน่ะนะ คำว่าสั่นนี่ถ้าเราบอกว่าสั่น สั่นแบบใด สั่นงอกๆ <laughs> สั่นงอกๆ หนาว หนาวสั่นงอกๆ หรือ <laughs> ย้านจนสั่น เราก็ใช้ ใช้มาอธิบายคำนั้นให้มันชัดเจนขึ้น คำว่าสั่นเขียนจั่งใด คำว่าสั่น คำนี้ปัญหาก็มีเรื่องของปัญหามาตราเสียงนั่นล่ะ มาตราเสียงของไทยกับมาตราเสียงของลาวที่มันต่างกัน อันนี้เป็นปัญหาพื้นฐาน เวลาจะเขียนคำลาวหรือเขียนคำอีสาน ด้วยอักษรไทย ด้วยพยัญชนะไทย ต้องเขียนในมาตราเสียงของลาวมันค่อยสิถูก ถ้าเอาสิเขียนคำลาวคำอีสาน แต่ใช้มาตราเสียงไทย แล้วมาใส่รูปวรรณยุกต์มันสิผิด นี่เป็นปัญหา มีปัญหาสองอย่าง คือปัญหาการใส่รูปวรรณยุกต์นำ สำหรับคำว่าสั่น สั่นนี่เขียนจั่งใด สั่นนี่เขียนด้วยสอเสือหรือตัวสอนี่แหละ แม่นอากาศไม้เอกนอหนู อ่านว่าสั่น บางคนอยู่เขียน เอ้า มันสั่น มันสั่น สั่น สั่นนี่มันเสียงถ้าเทียบกับมาตราเสียงไทยเป็นเสียงตรีเนาะ เพิ่นสิได้สั่น <laughs> มันบ่แม่น มัน มันบ่ตรง ถึงว่าสิเขียนสั่น เอาซอโซ่มาเขียน เออ เป็นอักษรต่ำ เวลาใส่ไม้โทมันสิเป็นเสียงตรี เพื่อสิให้มันออกสั่นนะ มันก็บ่เป็นสั่นเลย หรือ เอาตัวอื่นมาเขียนมันก็บ่แม่นน่ะ มันเป็นต้องเป็นคำเนี่ย สั่น สั่นกระดิ่ง หรือหนาวสั่น หรือสั่นจนงอกๆนี่แหละ <laughs> มันก็ต้องเขียนแบบนี้ เพราะฉะนั้นสรุปครับ คำว่าสั่นเนี่ย เขียนด้วย สอเสือ ไม้หันอากาศ ไม้เอก นอหนู อ่านว่าสั่น สั่นงอกๆ ต้องเขียนแบบนี้ เนื่องจากคำนี้มันเป็นคำที่หกเนาะ ซึ่งนี่แหละ มันผันในหกเสียงที่ผมว่าเนี่ย ผม ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ผม ผมวางไว้แล้วว่ามันสิเสียงแต่ละเสียงมันต่างกัน มันมีอยู่หกเสียง <laughs> ภาษาไทยผันได้ห้าเสียง สามัญเอกโทตรีจัตวา แต่ว่าภาษาลาวหรือคำอีสานเฮานี่ มันผันได้หกเสียง <laughs> หกเสียง ผมเอามาครบพอดี เนื่องจากมันครบหกเสียงมื้อนี้ ในคลิปนี้ ผมก็เลย แต่งกลอนขึ้นมา เป็นกลอนภาษาลาว เป็นคำอีสานภาษาลาว เอามาแต่งเพื่อเสียมันชัดเจนลงไป หรือใครที่จำกลอนนี้ไปใส่ก็ได้ครับ กลอนนี้มีชื่อว่า ย่าคู่สัน สันหมักท่าน ย่าคู่สันกับต้นหมักท่านครับไป <laughs> ย่าคู่ก็คือหลวงพ่อเนี่ยแหละ ผมใส่คำว่าย่าคู่เพื่อให้มันเป็นลาวนะ เดี๋ยวเขาจะได้อธิบายคำว่าย่าคำว่าหยังอีกเยอะแยะนะ ผมก็เลยใส่คำนี้ซะเลย ย่าคู่สันก็คือหลวงพ่อเตี้ยนั่นแหละ เพราะว่าผมจะให้มันเป็นมันอยู่ใน เสียงเดียวกัน ผมก็เลยใส่คำว่าสัน คือย่าพ่อเตี้ย เห็นต้นบักท่านแล้วคืออยากกิน คืออยากสันน่ะนะ ก็เลย แต่งเป็นกลอน ลองฟังกลอนผมเบิ่งครับ ย่าคู่สัน คิดอยากสันหมากท่าน เล่าเลยขึ้นต้นสัน กกกับพันแห่งสั้น น้ำมีอยู่เป็นสั้นสั้น ย่าคู่สันห้องสันสาย <laughs> ย่านก่อน ขึ้น ขึ้นกบบักท่านแล้วย่าน เห็นหนามเห็น ต้นมันสั้น <laughs> สั้นมาเนี่ย ก็เลยบ่ได้สันบักท่าน ผมแต่งขึ้นมาเพื่อให้มันเข้ากันกับหกคำนี้ เพื่อสิได้จำกันง่ายๆครับ ก็คลิปนี้ก็คงสิได้ส่ำนี้ เอ่อ ไปเบิ่งกกบักทันจักหน่อยก่อน สำหรับคลิปนี้ลากันส่ำนี้ครับ